สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่หลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์วางเป็นสูตรหลักสิบล่างพร้อมกับวางหวยลาวให้ด้วยเลยนะคะ ในคลิปเดียวกันนี้เลย มาดูหลักสิบล่างนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสองหลักสองตัวนะ อาจารย์จะวางให้มีสามตัวประกอบให้ด้วยนะคะ ตัวสูตรนะคะ เราใช้หมื่นคูณสองบวกหน่วยครั้งที่สี่คูณสามบวกเก้าคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกสองนะคะ หมื่นในที่นี้ก็คืองวดที่ออก หกสองนะ หกสองเราก็จะทำงวดที่ตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งหกกับหกศูนย์ห้าตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะดูแค่หมื่นนะคะ กับหน่วยครั้งที่สี่ตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะ ฝั่งซ้ายมือ หมื่นนะคะ ก็แบบเลขสองนะสองคูณสองก็เป็นสี่ หน่วยครั้งที่สี่เลขหนึ่งคูณสามได้สาม สี่กับสามบวกกับเป็นเจ็ดบวกกับเก้าเป็นสิบหกนะ ได้หกบวกสองเป็นแปดนะ ก็จะ ออกมาที่หกสองก็จะได้ที่เลขหกส่วนสูตรที่สองนี่นะคะ จะใช้แสนคูณสองบวกร้อยบนบวกสองคงที่นะ มีค่าเท่ากับ x บวกสองบวกสี่นะ ตามนี้เลย ตัวส่วนสูตรนี้ก็จะเป็นสูตร เอ่อคู่คี่ระยะยาวนะคะ ที่อาจารย์เอาไปแนบกับสูตรฮีโร่นะ อันเนี้ย สูตรที่สามเนี่ย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่างวดแรกเนี่ยจะมีเลขหกเลขหกเลขหกเลยนะ ส่วนเลขแปดจะมีแค่สองสูตร สูตรนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นจะทะลุที่เลขหกเลยงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะ หลักหมื่นเลขหกนะหกสองเป็นสิบสองหน่วยครั้งที่สี่ก็เลขหก หกสามเป็นสิบแปด สองกับแปดเป็นสิบก็เป็นสิบเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดออกหนึ่งหนึ่งนะ อันนี้ก็เก้าหนึ่งห้า อันนี้ห้าเก้าหนึ่งนะ ก็ชนที่เลขหนึ่งนะทะลุเลย หลักสิบ ต่อมางวดที่สาม <coughs> งวดที่สาม ตรงที่ออกหนึ่งหนึ่งหลักหมื่นเลขหกหกนะหกสองเป็นสิบสอง หน่วยครั้งที่สี่เลขหนึ่งคูณสามได้สามเป็นห้าเนาะห้ากับเก้าก็เป็นสิบสี่ สี่บวกสองเป็นหกออกหกเจ็ดนี่ค่ะ อันนี้สูตรที่สามเนี่ยหลุดไปนะคะ มันได้เลขคี่นะ แต่จริงๆออกคู่นะ ออกหกเนี่ยหกเจ็ดเลขคู่อ่ะ ต่อไปงวดที่สี่ ตรงที่ออก อืมหกเจ็ดหลักหมื่นเจ็ดสองเป็นสิบสี่หน่วยครั้งที่สี่สองสามเป็นหก บวกกันเป็นสิบเก้าพอดีนะเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดออกเก้าหนึ่งได้เลขเก้านะคะแนวทางของเลขคี่หมดเลยทั้งสามสูตรก็จะมีเลขเก้าทะลุส่วนเลขหนึ่งจะไม่มีในสองสูตรนี้นะคะ ต่อมางวดที่ห้า ตรงที่ออกเก้าหนึ่งหลักหมื่นเลขหนึ่งนะหนึ่งคูณสองได้สองหน่วยครั้งที่สี่เลขหนึ่งคูณสามได้สาม เป็นห้านะห้ากับ ห้ากับเก้าก็เป็นสิบสี่สี่บวกสองเป็นหก ก็ออกมาที่สี่หก มีสี่กับหกหมดเลยทุกทุกสูตรเลยนะนี่ก็สี่หกนี่ก็สี่หกแต่มันออกมาที่สี่หลักสิบคือเลขสี่นะ ก็เข้าไปนะเลขสี่ ต่อไปงวดที่หกแล้ว ตรงที่ออกสี่หก หมื่นคือสอง สองสองเป็นสี่หน่วยครั้งที่สี่คือเจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ด เป็นสิบสี่นะบวกกันนะได้สิบสี่ได้สี่บวกสองเป็นหกออกหกหกนะได้เลขหก สี่กับหกอันนี้ไม่มีเลขสี่นะมีแต่เลขหกอันนี้สี่กับหกนะ เพราะฉะนั้นชนทะลุก็คือเลขหกนะ งวดที่แล้วนี่เองนะอันนี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้นี่นะคะ งวดที่เราจะใช้ก็คือ หลักหมื่นเลขสองนะ กับหน่วยครั้งที่สี่นะก็คือหมื่นเลขสองตัวนี้หน่วยครั้งที่สี่ก็เลขห้าตัวนี้อ่ะ เอาสองมาก่อน สองสองเป็นสี่แล้วก็ห้าคูณสามเป็นสิบห้าบวกเก้าคงที่เก้ากับเก้าก็เป็นสิบแปด แปดบวกสองเป็นสิบเนี่ยได้เลขคู่นะคะ ส่วนสูตรที่อาจารย์แนบมาให้อีกหนึ่งสูตรนี้ก็คือแปดศูนย์สี่และสูตรที่อาจารย์เอาไปชนกับฮีโร่ก็คือสี่แปดศูนย์นะ มีเลขคู่ทั้งหมดเลยนะทีนี้จะเป็นตัวไหนนะคะจากสูตรมาตรฐานนะที่อาจารย์วางไปให้ก็จะเด่นที่ศูนย์นะศูนย์ใครไม่ชอบศูนย์ก็แปดนะสำรอง อันนี้จะจับเป็นแปดอะไรหรือศูนย์อะไรก็อยู่ที่ ตัวเขาเรียกอะไรคะ ตัวแต้มก็ได้นะถ้าเผื่อแต้มหลุดก็ อาจจะไม่ถูกไปได้นะคะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะเฉพาะคลิปนี้อาจารย์จะยังไม่สรุปให้นะว่าจะเป็นเลขอะไรนะคลิปนี้นะก็จะเป็นได้แค่หลักสิบนะก็คือศูนย์อะไรแล้วแปดอะไร ใครมีแต้มดีๆหรือแต้มของอาจารย์ห้าตัวก็เอาไปจับบวกกัน ศูนย์บวกอะไรได้ตามแต้มนั้นนะแต่ตอนนี้อาจารย์จะยังไม่บอกให้แล้วกันเนาะเดี๋ยวไปบอกในคลิปอื่นๆนะคะเพราะว่า แนวทางของหลักสิบเดี๋ยวอาจารย์จะวางให้อีกนะคะ อาจจะมีหลักสิบแบบตัวเดียวด้วยก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะเดี๋ยวอาจารย์แกะให้เนาะก็คือแสนเจ็ดนะเจ็ดสองเป็นสิบสี่ร้อยบนเลขสองส่วนสองคงที่บวกกันสี่ห้าหกเจ็ดแปด ได้แปดบวกสองค่ะแปดบวกสองตัวแรกก็เป็นสิบแล้วศูนย์บวกสี่ได้สี่นะคะตามนี้แปดศูนย์สี่ก็คือสูตรนี้ ส่วนสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะคะท่านผู้ชม มีหลุดไปงวดหนึ่งอย่างที่บอกไปนะคะตามนี้ อ่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดเดี๋ยวอาจารย์ลดให้แคปหน้าจอนะ อืม โอเคไปดูก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเบิ้ลขึ้นมานะเดี๋ยวเราจะเรียนแนวทางของ หวยลาวนะคะ คนที่ไม่ชอบหวยลาวก็กดออกไปตอนนี้ก็ได้นะคะแล้วแคปหน้าจอแล้วก็กดไปนะคะส่วนคนที่อยากชมหวยลาวก็ดูต่อไปเลยนะคะ ลาวพัฒนาเดี๋ยว ก็คือตามนี้เลยเนาะ ของวันที่สี่ตุลานะ สี่ตุลาก็ออกมาที่หกสองเก้าข้างล่างออกเก้าหกใช่ไหม เก้าแปดแล้วก็เก้าหกเนี่ยอันนี้สี่เจ็ดสี่แปดเนี่ยออกใกล้ๆกันนะคะตัวเลขอันนี้ก็หกกับสองก็มาอยู่ที่หลักร้อยหลักสิบหกสองเก้าเปลี่ยนแค่เลขแปดไปเลขเก้านะคะสลับไปสลับมาอยู่แถวๆนี้นะคะ อันนี้ของงวดวันที่หกตุลาคมหกหกจะออกอะไรนะคะก็มาดูเลย อันนี้แนวทางหวยลาวดูล่างก่อนละกันเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะให้ทั้งบนและล่างเลยนะ จะทำแบบให้ดูแบบง่ายๆแล้วก็เข้าใจนะคะ มาดูที่ ล่างก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดข้างล่างหน้าล่างข้างล่างก่อน ล่างเรามาดูตรงนี้ก่อนเลยเนาะมาดูที่ครบนะคะเดี๋ยวดูแนวของครบ เดี๋ยวอาจารย์ดู ฝั่งขวามือให้นะตรงนี้ งวดแรกนะงวดที่หนึ่งครบล่างนะ ก็คือ ออกมาที่สองศูนย์นะสองศูนย์ เก้าหนึ่ง <coughs> โหเสียงหาย นอนดึก แป๊บ อุ้ยสองศูนย์เก้าหนึ่งแปดแปดสี่สอง แล้วก็สี่เจ็ด สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดสามอ่ะตรงนี้นะเจ็ดสาม แล้วก็ตรงนี้ก็สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปด สี่แปดแล้วก็ศูนย์สองนะเขาศูนย์สอง แล้วก็สี่ศูนย์งวดนี้ได้แต่หลักสิบนะคะหลุดไปเนาะไม่มีหลักหน่วยนะหลุดนะคะ ต่อมางวดที่สิบเอ็ดเก้าแปด ตรงนี้เลยเนาะ อุ้ย อ่ะเก้าแปดนะเข้าแล้วงวดที่แล้วเก้าหกสำหรับวันนี้ก็คือแปดศูนย์ห้าหกสามสี่สองนี่นะคะก็คือแนวทางของครบนะแปดศูนย์ห้าหกสามสี่สองนะตัวแรกเลยเดี๋ยวอาจารย์มาเขียนไว้ตรงนี้นะแปดศูนย์ห้าหกสามสี่สองเรียบร้อยแล้วนะ ต่อมา มาดูแนวของหลักสิบ หลักสิบล่าง หลักสิบล่างตามนี้เลยนะหลักสิบล่างตั้งแต่ เดี๋ยวอาจารย์เอาฝั่งนี้ดีกว่าสิบอันนี้บน อ้าวนี้สิบบนนะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง สิบล่างอีกหน้าหนึ่ง สิบล่างตามนี้เลย นี่ค่ะ ตั้งแต่ งวดที่ออกเก้าหนึ่งเลยค่ะเก้าหนึ่ง แปดแปดเก้าหนึ่งแปดแปดสี่สองสี่เจ็ดนะเจ็ดสามสี่เจ็ดสี่แปด แล้วก็ ศูนย์สอง ตรงนี้นะ อันนี้มันพับไม่ค่อยได้ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ เก้า แปด นะคะ แล้วก็อันนี้ เก้า นะคะ เก้า หก ไม่มีนะคะ หก หลุดนะ หลักหน่วยนะคะ ตามต่อเลยนะคะ สำหรับงวดวันที่ สิบสาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หก หวยลาวส่วนใหญ่หลุดแล้วจะเข้านะคะท่านผู้ชม ไม่ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่เหมือนหวยไทยนะ หวยไทยนี่ไม่อยู่กับร่องกับรอยนะ เพราะว่ามันการหมุนหลายรอบนะ มันก็เลยทำให้สับสนนะคะ แล้วก็การออกก็ห่างกัน วันออก สิบห้า วันถึงได้ได้ออกใช่ไหมคะ อันนี้ออกวันเว้นวัน เอ่อ พลังกำลังวันต่างๆ แล้วก็ ฤกษ์งามยามดีก็จะอยู่ใกล้ๆเคียงกันนะคะ อาจจะกลับมาเข้าอีกนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หก นี่หลักสิบเนี่ยยังเข้าอยู่นะคะ ส่วนหลักหน่วย เจ็ด แปด เก้า สาม สอง นะคะ เจ็ด แปด เก้า สาม สอง อ่ะ ตามนี้เลยนะ ก็คืออาจารย์มาเขียนให้เนาะ หลักสิบนี้เข้าอยู่นะคะ ส่วนหลักหน่วยนี้หลุดนะ หลุดแล้วอาจจะกลับมาเข้านะคะ จากสูตรที่อาจารย์ทำมาทั้งหมดเลยนะ ส่วนใหญ่หลุดแล้วก็เข้านะคะ ตามนี้นะ ไอ้เข้าอยู่อาจจะหลุด ไอ้หลุดก็อาจจะเข้าแบบนี้นะ เอานี้เราก็เสี่ยงโชคนะ เราก็ไม่ทราบมันจะออกแบบไหนใช่ไหม เราได้ตามนี้แล้ว เราก็เอามาเช็คก่อน หลักสิบ เราเอามาเช็คกับครบ หลักสิบเลขหนึ่งนะ ครบล่างไม่มีเลขหนึ่งนะคะ ผ่านเลยนะ เลขหนึ่งไม่มี ตัดออกไปก่อนนะ ต่อมาเลขสอง ตัวนี้ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เลขสอง เอามาเขียนไว้แล้วตัวที่หนึ่ง เลขเจ็ดไม่มีนะคะ ตัดออกไป ไม่มีตรงนี้นะ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ข้าง เอาหลักสิบก่อน เลขเก้าก็ไม่มีนะคะ ตัดออกไป เลขหกมีนะคะ อยู่นี่ อาจารย์มาเขียนให้ตรงนี้สองกับหกอ่ะ ก็คือหลักสิบนะ ได้สองก็ได้หก ก็ตามนี้เลย สองหกนะ ต่อมาดูที่หลักหน่วยนะ เจ็ด ไม่มีอยู่แล้วในนี้เนาะ ตัดออกไป แปดนะคะ ตัวแรกนี่เลย แปด มาเขียนไว้เลยนะคะ เก้า ไม่มีนะคะ สาม มีอยู่นี่ ได้แปด ได้สาม เอามาเขียนไว้ก่อนนะ แปด แล้วก็สามนะคะ นี่ เขียนไว้เลยนะ แปด แล้วสาม ต่อมา สองนะ มีอยู่ตรงตัวท้ายสุดเลย เลขสอง ก็คือตัวนี้ อ่า แล้วก็มาเขียนไว้ข้างล่างนี่ เราก็จะได้ หกชุดนะคะ หกชุดก็จับไปเลยนะ สองแปด สองสาม สองสอง สองแปด สองสาม สองสอง หกแปด หกสาม หกสอง นะคะ หกชุดนี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาดูเด่นนะคะท่านผู้ชม เด่น เปิดหวยลาวให้ก่อน เด่นนะ เด่น เด่น สูตร ที่ ที่คิดว่ามันจะไม่หลุดกับหลุดนะคะท่านผู้ชมอันนี้สูตรที่หลุดอยู่กลับมาเข้าเห็นไหม เจ็ดแปดเก้านะออกมาที่เก้าหกเข้าเลขเก้างวดนี้เจ็ดแปดเก้าอาจารย์ลอกไปให้แล้วนะเดี๋ยวให้ดูส่วนสามสี่ห้าเห็นไหมที่เคยเดินมาดีๆเนี่ย อ่ะเข้านะแล้วก็หลุดเนี่ยแล้วก็เดินนะแล้วก็หลุดอ่ะงวดนี้อาจจะอาจจะกลับมาเข้าหรืออาจจะหลุดอันนี้ไม่ทราบก็จดไปก่อนเลยนะก็คือ สูตรนี้ก็เหมือนกันนะหลุดไปถึงสองงวดใช่ไหมก็กลับมาเข้าเก้าศูนย์หนึ่งอันนี้ก็จะมีแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งสามสูตรนี้นะต่อมาดูหน้านี้นะคะ สูตรนี้เดินค่อนข้างดีนะคะท่านผู้ชมเพิ่งจะหลุดไปนะตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบเลยนะหนึ่งถึงสิบนะไม่หลุดเลยนะพองวดที่สิบเอ็ดหลุดงวดที่แล้วกลับมาเข้าสองตัวเลยนะเก้าหกใช่ไหมเก้าหกงวดนี้แปดศูนย์ห้านะคะแปดศูนย์ห้าสูตรนี้เป็นเดี๋ยวเราใส่ดาวสูตรนี้ไว้นะที่แปดศูนย์ห้าเดี๋ยวอาจารย์จดก่อนตรงไหนแปดศูนย์ห้าคือสูตรนี้นะเป็นสูตรเป้าหมายของเรานะคะ แล้วก็มี เอ่อแปดเก้าศูนย์ใช่ไหม แปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าแต่เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยสูตรนี้อาจารย์จะยังไม่ได้เขียนไว้นะเนี่ยมันหลุดอยู่นะคะก็เลยไม่ได้เขียนไว้เอาแค่เนี่ยเอาตัวนี้ที่เข้ามาแล้วแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าอันนี้พักไว้ก่อนนะอันนี้เอาเอานะคะเพราะมันเข้ามาแล้วแปดศูนย์ห้าส่วนสูตรนี้ก็เดินมาโหหลายงวดแล้วนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้ก็เหมือนกันชอบนะสองอันนี้ใส่ดาวไว้ก่อนก็คือเข้ามาหลายงวดแล้วอันนี้อ่า ทีนี้ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามนะ อันนี้เข้าที่เลขหกนะ เข้าที่เลขหกหนึ่งสองสามนี่นะส่วนอันนี้ก็เข้ามาสองงวดแล้วนะแปดเก้าศูนย์ มีหนึ่งสองสามแล้วก็แปดเก้าศูนย์แล้วสูตรสุดท้าย สองงวดติดแล้วนะฮะก็สองสามหกเจ็ดนะ สองสามหกเจ็ดเอาตามนี้เลยเนาะ มีเด่นอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสูตร มีเลขแปลกๆกับเขาก็คือตรงนี้นะหนึ่งสองสามสี่นี่จะไม่ชนจะไม่ค่อยชนใครกับสองสามหกเจ็ดนี่ถ้าเอาสองสูตรนี้นะ สองสูตรนี้เราจะเห็นตัวเลขนะชนสองกับสามฮะ ชนสองกับสาม เดี๋ยวอาจารย์แยกสีหน่อยแล้วกันนะมีสองกับสามสองอันนี้ นี่นะที่ชนนะ ส่วนแนวทางของตรงนี้นะถ้าเป็นเลขแปดนี้มีทุกสูตรเลยนะคะเลขแปด แล้วมันก็ได้อยู่ในหน่วยนี่ด้วยเลขแปด แยกสีให้นะได้เห็นเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นงวดนี้อาจารย์จะให้วิ่งไปที่แปดเอาสูตรนี้เป็นสำคัญนะ แปด เพราะว่าศูนย์มันก็ไม่มีอยู่ในตรงสิบนี่ค่ะ สิบกับหน่วยนะ งั้นแปดเลยเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ลดให้หน่อย อ่ะลดได้น้อยๆ แล้วเราพอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็มาดูนะเลขแปดจะติดอยู่แค่สองตัวก็คือสองแปด แล้วก็หกแปดสำหรับงวดนี้นะคะอ่ะถ้าใครจะชอบตรงนี้ก็สุดแล้วแต่เลยนะมีสองสาม สองสองหกหก นี่นะคะ แค่นี้แหละ ถ้าวิ่ง ครบล่างนะวิ่งใคร ใครชอบวิ่ง วิ่ง อาจารย์ว่าน่าจะเป็นเลขแปดนะคะดูจากตรงนี้ ถ้าไม่แปดเพราะศูนย์เนี่ยมันไม่มีอยู่ในสิบหน่วยนะคะวิ่งแปด แล้วก็แปดเนี่ยก็สามารถเอาไปทำเป็นหลักร้อยนะคะเพราะว่า หลักหน่วยล่างนะคะมันอยู่ในหลักหน่วยล่างนะตัวนี้นะ ก็จะเท่ากับร้อยบนใช่ไหม โอเคนะอันนี้เข้าใจแล้วนะเดี๋ยวแคปเลย เดี๋ยวจะต้องไปบนบนก็ง่ายนะคะอุ้ย ง่ายนะบนนะคะอันนี้ลาวพัฒนานะ ตรงตรงไหนแล้วอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะลาวพัฒนา ขออนุญาตเนาะลาวลาวพัฒนานะ วันศุกร์ หกเอาวันที่หลักๆเดี๋ยวมันจะไปปนกับหวยไทยนะ ก็ครบ มีหลักสิบหลักหน่วยสิบหน่วยแล้วก็เด่น มีหลายสูตรเลยนะอ่ะตามนี้เลย แคปหน้าจอไว้ก่อนทีนี้มาดูบนบ้างบน บนนะ อันนี้เลยทับไปเลย บน ลาวพัฒนา ครบสองตัวบน อืมครบสองตัวบน ลาวพัฒนาบนเดี๋ยวอาจารย์เปิดบนก่อน ทุกอย่างนะก็อยู่กับที่การวัดดวงนะคะ บน ออกมาที่ อะไรล่ะ สองเก้าใช่ไหมนี่ค่ะ อันนี้มีสองเก้าอันนี้ก็มีสองเก้าใช่ไหมแล้วชนกันเนี่ยศูนย์สองเก้าสามสี่นะ ตรงนี้ก็มีสองเก้านะคะสองเก้า นะ แล้วก็ เข้าไปที่สองเก้าสำหรับงวดนี้อาจารย์จะตามต่อนะคะ อันนี้ก็เข้าทุกงวดเลยหลุดแค่งวดเดียวนะนอกนั้นเข้าหมดนะมีสองตัวครบหมดเลยอันนี้สองเก้าเอ้ยสองหกแล้วก็สองเก้าใช่ไหมมันออกหกสองนะมันออกสองเก้างวดนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดเก้าสามสี่หกนี่นะคะอันที่หนึ่ง อาจารย์มาเขียนให้ตรงนี้แล้ว ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดเก้าสามสี่หก สูตรที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่สองก็ สี่ห้าเก้าศูนย์เจ็ดหกนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เข้าเก้าสองนี่ค่ะ ก็สี่ห้าเก้าศูนย์เจ็ดหกแปดนะ ตรงนี้ สี่ห้าเก้าศูนย์เจ็ดหกแปด แล้วสูตรที่สามก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ เก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดสองหกสาม ตรงนี้นะ ทั้งหมดสามสูตรนี้เราก็มาไล่ดูนะ เลขศูนย์ ดูก่อน เลขศูนย์ ตัวแรก เลขหนึ่ง ไม่มีอันนี้ เลขสอง ไม่มีตรงนี้ เลข เลขเจ็ด เจ็ดมีนะ เจ็ด เก็บไว้ตรงนี้ เก้า เก้า เขียนไว้ตรงนี้ เลขสาม มีไม่ครบนะ เลขสี่ มีไม่ครบ สี่ สี่ อันนี้ไม่มี หก อืม มีแค่นี้นะ ก็ได้แล้ว ตัวที่ชนมีอยู่ ศูนย์ เจ็ด เก้า หก นะ ตามนี้นะคะ ต่อมามาดูหลักสิบบน ข้อมูลบนนะ หลักสิบบนตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ออกมาที่หนึ่งเจ็ดนะ หนึ่งเจ็ด สามสี่ สามแปด สามหนึ่ง เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ เจ็ดสอง ศูนย์หก สองหก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์สองครั้งนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ หกสอง สองเก้า นะ อันนี้งวดนี้ก็ แปดสามหกเจ็ดเก้าสอง อาจารย์มาเขียนแบบนี้นะ แปดสามหกเจ็ดเก้าสอง อีกตัวหนึ่งก็ หนึ่งสามเจ็ดแปดศูนย์ หกสอง หนึ่งสามเจ็ดแปดศูนย์หกสอง นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็เอามาเช็ค กับตัวเลขที่เราเหลืออยู่นี่ เจ็ด เลขศูนย์ก่อนเลย เอา เอาไล่ที่ข้างบนก่อนแล้วกันนะ ศูนย์ ไม่มีนะในบน มีเลขเจ็ด มาเขียนไว้ตรงนี้ เลขเก้า มาเขียนไว้ตรงนี้ เลขหก มาเขียนไว้ตรงนี้ อ่ะ หมดแล้วนะ มีแค่ศูนย์ไม่มี ส่วนเลขหลักหน่วยบน หนึ่งไม่มี สามไม่มี เจ็ด อ่ะ เจ็ด เขียนไว้ตรงนี้ เลขเจ็ดตัวนี้นะ เลขแปด ไม่มีนะคะ เลขศูนย์ ตัวแรกเลย มาเขียนไว้ตรงนี้ เลขหก เขียนไว้ตรงนี้ สอง ไม่มีนะ จบ มีอย่างละสามตัว สิบก็เจ็ดเก้าหก หน่วยก็ศูนย์เจ็ดหก ก็จับนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ด เจ็ดหก เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าหก หกศูนย์ หกเจ็ด แล้วก็หกหกนะ ได้ตามนี้เลยนะคะ แล้วเราเอาเด่นนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เลยนะ เด่นมีอยู่สี่ตัวนี้นะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ บนนะ เราก็มาดู ศูนย์หนึ่งสองแปด นะ เอา ศูนย์หนึ่งสองแปด มาตั้ง แล้วก็เด่นอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่ชอบมาที่สิบหน่วยเท่านั้นนะ มาที่ที่สิบหน่วยนะ ตรงนี้นะ เจ็ดสองสามสี่ เนี่ยค่ะ เดินดีนะคะ เจ็ดสองสามสี่ศูนย์ อาจารย์มาเขียนนี้นะ เจ็ดสองสามสี่ศูนย์ ตามนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็มาเช็ค เจ็ดศูนย์ นะ ตัวแรก เจ็ดศูนย์ มีนะคะ เนี่ย เจ็ดกับศูนย์ คนละบรรทัดกัน นี่ ต้องมีเด่นด้วยนะ อ่า เจ็ดเจ็ด ไม่มีนะ บรรทัดนี้ เจ็ดหก ไม่มี ผ่านนะ แล้วก็มี เก้าศูนย์ มีศูนย์อยู่สองตัวรองรับ เก้าศูนย์ ใช้ได้นะ เพื่อมันมาที่เลขศูนย์ เก้าศูนย์ หกศูนย์ ก็ใช้เลขศูนย์ เพราะฉะนั้นตัววิ่งนะ อาจารย์ให้ศูนย์นะ บนนะ ศูนย์ แล้วก็พอ เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า ไม่มีนะ หกเจ็ด ไม่มี เจ็ดหก ก็ไม่มีตัวกลับนะ ของมันกลับกันเองในอัตโนมัติในนี้อยู่แล้วนะคะ เก้าหก แล้วก็หกหก ไม่พอ มีแค่นี้นะคะ บนมีแค่สามชุดนี้ แล้วก็เอาแปดนะ ที่เป็นหลักหน่วยบนมาใส่ แปดเจ็ดศูนย์ แปดเก้าศูนย์ แปดหกศูนย์ ได้สามชุดนะ ก็ลองวัดดวงดูเนาะ สำหรับคนที่ชอบหวยลาวนะ นี่มีแค่นี้นะคะ แล้ววิ่งข้างบนวิ่งศูนย์นะคะ วิ่งศูนย์ หรือใครจะวิ่งแปดบนล่างก็ได้แล้วแต่นะ ก็ตามนี้เลยเนาะ อาจารย์ก็ลองทำให้ดูนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้สำหรับคนที่ชอบหวยลาวนะคะ อันนี้บนนะ แคปไว้ ส่วนอันนี้ก็คือล่างนะ บนกับล่าง บนกับล่างแล้วก็วันนี้อาจารย์ คลิปนี้อาจารย์ก็ให้หลักสิบของหวยไทยนะ นี่ ได้สองตัวนี้ ก็คือแปดกับศูนย์ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ พบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ